สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์กับ KruPrang วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการตรวจสอบสารบริสุทธิ์และสารผสมนะคะ ซึ่งการตรวจสอบสารบริสุทธิ์และสารผสมนั้นนะคะ ก็จะมีอยู่สามวิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกเลยก็คือ การทดลองหาจุดหลอมเหลวค่ะ ซึ่งเราได้ผ่านการทดลองนี้ไปแล้วนะคะ ในคลิปการทดลองหาจุดหลอมเหลวนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ ถ้าจุดหลอมเหลวคงที่เราจะให้เป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ ถ้าจุดหลอมเหลวไม่คงที่แสดงว่าเป็นสารผสมค่ะ ต่อไป วิธีที่สองนะคะ ก็คือการทดลองหาจุดเดือดค่ะ ซึ่งในเป็นคลิปการทดลองหาจุดเดือดในคลิปที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ถ้าจุดเดือดคงที่นะคะ จะจัดว่าเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ แต่ถ้าเป็นจุดเดือดที่ไม่คงที่นะคะ เราจะจัดเป็นสารผสมนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีการที่สามนะคะ ก็คือการทดลองหาความหนาแน่นค่ะ ซึ่งเป็นคลิปการทดลองที่ คุณครูได้ให้นักเรียนดูไปแล้วที่เกี่ยวกับเรือดำน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าความหนาแน่นของสารคงที่แสดงว่าเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ และถ้า ความหนาแน่นของสารไม่คงที่นะคะ จะจัดเป็นสารผสมนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปทบทวนความรู้กันด้วยแบบฝึกหัดนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะเขาถามว่า สารที่มีลักษณะเป็นสารเนื้อเดียว จะบอกได้หรือไม่ว่าเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสมเพราะเหตุใด อ่าต่อไปข้อที่สองนะคะ เขาถามว่าของเหลว A และ B มีลักษณะใสไม่มีสีไม่มีกลิ่น นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสม ค่ะต่อไปเป็นข้อที่สามนะคะเขาถามว่าของแข็งสีขาว A นะคะนำมา นำมาหาจุดหลอมเหลวครั้งที่หนึ่งได้อุณหภูมิหนึ่งร้อยสิบสององศาเซลเซียสนะคะ ส่วนครั้งที่สองตักมาจากอีกส่วนหนึ่งจากจุดหลอมเหลวได้หนึ่งร้อยสิบสององศาเซลเซียสนะคะของแข็งสีขาว A เป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสมจงให้เหตุผล และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะเขาถามว่า จากแผนภาพที่นักเรียนเห็นนะคะตั้งแต่ภาพ A B C D ถึง E นะคะเขาให้นักเรียนสังเกตภาพแล้ว นำแผนภาพแสดงองค์ประกอบไปตอบคำถามข้อ สี่จุดหนึ่ง และ สี่จุดสอง ค่ะ ข้อ สี่จุดหนึ่ง ก็คือสารใดเป็นสารบริสุทธิ์เพราะเหตุใด สี่จุดสอง ถามว่าสารใดเป็นสารผสมเพราะเหตุใด คุณครูจะให้นักเรียน ใช้เวลาคิดสักครู่นะคะแล้วเราจะมาอภิปรายพร้อมกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ใช้เวลาทำไปพักนึงแล้ว คุณครูคาดว่านักเรียนคงจะทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยและอภิปรายร่วมกันเลยค่ะ ต้นข้อที่หนึ่งค่ะ เขาถามว่าสารที่มีลักษณะเป็นสารเนื้อเดียวนะคะ จะบอกได้หรือไม่ว่าเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสมเพราะเหตุใดนะคะคำตอบก็คือ สารที่มีลักษณะเป็นสารเนื้อเดียวเนี่ยนะคะ จะบอกได้ว่าเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสม เราจะต้องมีการหาจุดเดือดจุดหลอมเหลว และก็ความหนาแน่นค่ะ ถ้าค่าที่หาออกมาได้นั้นนะคะ มีค่าที่ไม่คงที่ แสดงว่าเป็นเป็นสารผสมค่ะ แต่ถ้าค่าที่ได้ออกมานั้นเป็นค่าที่คงที่นะคะ มีค่าที่คงที่ แสดงว่าเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ของเหลว A และ B มีลักษณะใสไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ นักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสมนะคะ คำตอบก็คือ จะทราบได้ว่าของเหลว A หรือ B นี้นะคะ จะเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสมนั้นนะคะ ได้จากการนำไปหาจุดเดือดค่ะ ถ้าจุดเดือดคงที่แสดงว่าสารชนิดนั้นนะคะ เป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ ต่อข้อที่สามเลยนะคะ ของแข็งสีขาว A นำมาหาจุดหลอมเหลวครั้งที่หนึ่ง ได้หนึ่งร้อยสิบสององศาเซลเซียส ครั้งที่สองตักมาจากอีกส่วนหนึ่ง หาจุดหลอมเหลวได้หนึ่งร้อยสิบสององศาเซลเซียส ของแข็งสีขาว A เป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสม จงให้เหตุผล คำตอบก็คือ ของแข็ง A เป็นสารบริสุทธิ์ เพราะว่าจุดหลอมเหลวครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองได้ค่าที่เท่ากันค่ะ แสดงว่ามีค่าที่คงที่จัดเป็นสารบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ และข้อที่สี่นะคะ เขาให้นักเรียนสังเกตภาพนะคะ ตั้งแต่แผนภาพ A ถึงแผนภาพ E นะคะ แล้วตอบคำถามข้อ สี่จุดหนึ่ง ถึงข้อ สี่จุดสอง ซึ่งข้อ สี่จุดหนึ่ง เขาถามว่าสารใดเป็นสารบริสุทธิ์เพราะเหตุใด ให้นักเรียนสังเกตแผนภาพนะคะ คำตอบข้อ สี่จุดหนึ่ง ก็คือ สาร B C และ D เป็นสารบริสุทธิ์นะคะ เพราะว่าเป็นสารชนิดเดียวกันนั่นเองค่ะ ทีนี้ ในข้อ สี่จุดสอง นะคะเขาถามว่าสารใดเป็นสารผสมเพราะเหตุใด คำตอบก็คือสาร A และสาร E เป็นสารผสมค่ะ เพราะว่ามีสารมากกว่าหนึ่งชนิด นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราใช้แบบทดสอบในการทบทวนความรู้นะคะ ให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนความรู้ด้วยตัวเองด้วยการอ่านหนังสือแล้วก็ดูคลิปเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ